ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดคากาวะแล้วนะครับผมจะเป็นเมืองนะครับผมเป็นจังหวัดที่อยู่ในเกาะ Shikoku นะครับผมว่าเป็นหนึ่งในสี่เกาะหลักที่เล็กที่สุดนะครับผมจะมีฮอกไกโดฮอนชูคิวชูใช่ไหมที่เราไปแล้วก็ตรงนี้นะครับ Shikoku นะครับผมก็นั่งรถขับรถมาจากฮิโรชิมาประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมารุกาเมะนะฮะด้านหลังตรงนี้คือปราสาท มารุกาเมะนะครับเป็นหนึ่งในสิบสองปราสาทที่เป็นปราสาทแบบดั้งเดิมอย่างพวกปราสาทโอซาก้าปราสาทอื่นๆอย่างเงี้ยก็จะพังทลายไปตามกาลเวลาใช่ไหมครับผมหรือเกิดจากสงครามอะไรพวกนี้แต่ว่าปราสาทเนี่ยมารุกาเมะแห่งนี้นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสองปราสาทที่เป็นแบบ original ดั้งเดิมเลยนะฮะไม่เจอคนไทยเลยจริงๆจะบอกว่าแทบไม่เจอคนเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ ก็เราจอดรถกันบริเวณนี้เพราะว่าในตัวปราสาทไม่มีที่จอดรถ นะครับผมแล้วก็เราใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะก็คงไม่ได้ขึ้นไปหรอก <laughs> เพราะว่าการเดินขึ้นไปเนี่ยมันจะต้อง ใช้การเดินขึ้นไปคือเนี่ยเห็นไหมปราสาทคือแบบ สูงมากแต่ตัวปราสาทนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์นะฮะของที่เมืองมารุกาเมะนะครับผมป้อมปราการใหญ่มากแต่ตัวปราสาทไม่ใหญ่เลยนะฮะก็สำหรับใครที่จะขึ้นไปก็ ข้างบนก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับในปัจจุบันนะครับผมแต่ความพิเศษคือมันจะแบบดั้งเดิมอยู่อย่างปราสาทโอซาก้าจะมีลิฟต์ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ original เลยเหมือนที่ปราสาทฮิเมจิที่ปราสาทฮิโรซากิซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสองปราสาทที่เป็นแบบดั้งเดิมเหมือนกันนะฮะนอกเหนือจากนั้นนะครับผมที่เมืองมารุกาเมะก็ยังจะมีในส่วนของตัวที่เป็นอุด้งนะฮะที่เป็นอุด้งแบบดั้งเดิมเลยเขาจะใช้เท้าในการนวดแป้งนะฮะถามว่าสกปรกไหมก็เขาจะมีกรรมวิธีนะครับผมใช้แผ่นพลาสติกใช้แผ่นผ้าอะไรพวกนี้ในการที่จะ ทับไว้ก่อนที่จะเหยียบเขาบอกว่าการใช้เท้าเหยียบ แป้งอูด้งเนี่ยจะทำให้มีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีรสชาติที่ดียิ่งขึ้นก็เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน อีกอันนึงที่เขาบอกก็คือช่วงซากุระจะสวยมากเพราะว่าที่เนี่ยมีซากุระมากกว่า หนึ่งพัน ต้นในปราสาทเลย ก็เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสเดี๋ยวจะมาดูซากุระกันที่มารุกาเมะกันนะฮะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเมนโดโคโร่นะครับวาตายะมารุกาเมะก็เป็นร้านอูด้งนะฮะอย่างที่บอกว่าที่นี่ก็จะโด่งดังเรื่องการทำอูด้งนะฮะเราก็ต้องมากินอูด้งเนาะซึ่งหน้าตาดูดีมาก นะฮะ ดูนี่มีชิกุวะมีซารุอูด้งนะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซารุอูด้งกับปลาอาจิแล้วก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นปลาเส้นนะครับปลาแผ่นนะฮะ แล้วก็จะมีซอสตัวนี้เป็นซารุอูด้งนะครับ น่ากินมากแล้วราคาดีมากสองจานนี้รวมท็อปปิ้งนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เยนเท่านั้นเองเท่ากับตกคนละห้าร้อยกว่าเยนอ่ะต่อคนแล้วได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูมีคนกินไม่รอเลยนะฮะนี่ขิงใส่เข้าไปเป็นไงรสชาติ
เส้นหนึบมาก
เส้นหนึบมากฮะเขาบอกแล้วนี่แหละเคล็ดลับใช้เท้า <laughs> จริงๆแต่เขามีกรรมวิธีทำให้มันสะอาดอาจจะเป็น original แต่ปัจจุบันก็คงมีบางส่วนนะฮะที่ใช้เป็นเครื่องแทนนะฮะ โอ้โหเส้นเส้น แล้วไม่ได้ให้น้อยนะเนี่ย ให้เยอะอยู่นะหนึ่งหนึ่งจุกอะฮะหนึ่งจุกได้เลยจุ่มลงไปนะฮะสำหรับอูด้งเย็นเขาได้เรียกซารุอูด้งนะ นี่ใช้น้ำจิ้ม อืม อืม หนึบจริง น้ำซอสหอมดาชิมากนะฮะ ปลาเส้นปลาเส้น อืมอร่อยรสชาติเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะปลาข้างในมีหัวหอมนะฮะ อร่อยอ่ะเดี๋ยวดูราคาก่อนนะฮะ ก็คือ อูด้งเนี้ย สามร้อยแปดสิบเยนต่อถ้วยนะฮะส่วนท็อปปิ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิกุวะเป็นปลาเป็นตัวปลาอาจิตัวนี้ซึ่งใหญ่มากเนี่ยอาจิบ้าบออะไรใหญ่ขนาดนี้โอ้โหเนี่ยหืม ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเยนเท่ากันหมดเลยถูกและอร่อยคุ้มค่ามาก เดี๋ยวเรามาชิม ตัวอาจิกันนะฮะ อืม เนื้อปลาแน่นมาก อืม อร่อย ถือว่าคุ้มค่านะฮะ แค่ขับรถมามารุกาเมะเพื่อมากิน อูด้ง คุ้มละ นะครับตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดโทกุชิมะแล้วนะฮะติดวาร์ปกันมานะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองนารูโตะนะครับผมเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในเกาะ Shikoku นะครับผมเขาจะมีแค่สี่จังหวัดเท่านั้นเองซึ่งเราเก็บไปแล้วสองนะฮะก็คือคากาวะแล้วก็มาโทกุชิมะ นะฮะตอนนี้ก็มาที่วัดเรียวเซนจินะฮะ ประวัติไม่ทราบเลยนะครับผมแต่ว่าแค่เห็นว่ามันสวยดีก็เลยลองมาแวะดูนะครับผมแต่ว่าเท่าที่อ่านคร่าวๆเมื่อกี้คือจะเป็นวัดที่เป็นหนึ่งในแปดสิบแปดวัดที่เขาจะมาแสวงบุญกันบนเกาะ Shikoku นะครับผมเขาว่ากันว่าในชีวิตของคน เกาะ Shikoku เนี่ยถ้าเกิดได้มาแสวงบุญนะครับผมครบทั้งแปดสิบแปดวัดเนี่ยก็จะถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงมากนะฮะแล้วก็เมืองนารูโตะแห่งนี้นะครับผมยังเป็นหนึ่งในเมืองที่มีน้ำมนต์นะฮะน้ำมนต์นารูโตะที่อยู่เป็นสัญลักษณ์ของตัวที่คาดผมของนารูโตะเนี่ยก็มาจากที่เมืองนี้
อืม อ๋อเหรอ
รวมถึง
อ๋อไอจุดที่เรากำลังจะไปดูน้ำมนต์นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือเมืองนี้เหมือนกันแล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นไอ้ลูกชิ้นปลาที่ทำเป็นชิ้นๆในฮาจิบังอะไรเงี้ย
นารูโตะ
อ่าเขาได้เรียกนารูโตะเหมือนกันซึ่งก็มาจากชื่อน้ำมนต์แห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นน้ำมนต์หนึ่งในสามน้ำมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเห็นมากน้อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้ใบไม้เป็นสีด้านหลังสวยมาก เนี่ยอูโช ดีมากโอเคเดี๋ยวเข้าไปชมความสวยงามของตัววัดเรียวเซนจิ ด้านในกันนะครับ ตอนนี้มาถึงที่นารูโตะ National Park นะครับผม ก็เรามาจอดรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันแต่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยเห็นน้ำวนหรอกเพราะน้ำวนส่วนมากเขาบอกว่านะจะมาช่วงเช้ากับช่วงบ่าย อะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้เรามาช่วงประมาณสี่โมงแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันเนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวเรากำลังเดินลงไปที่บริเวณ จุดชมวิวนะครับไม่เคยมาเหมือนกันตรงนี้ ก็มาไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ก็ตามตามเข้ากันมากันนะฮะนอกเหนือจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะขับรถผ่านเกาะอาวาจิด้วยนะครับผมซึ่งเกาะอาวาจิเนี่ยมีความสำคัญในแง่ของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะฮะเกี่ยวกับตำนานการสร้างเมืองคือมีเทพอิซานามิแล้วก็อิซานางินะครับผม ได้มาทิ่มหอกลงบนโคลนนะฮะจุ่มแล้วก็สะบัดนะครับผมเกิดเป็นเกาะขึ้นมาซึ่งเกาะแรกของญี่ปุ่นก็คือเกาะอาวาจิแห่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนตามรอยเทพอิซานางิอิซานางินะครับผมก็สามารถที่จะมาสักการะได้แต่เราไม่ได้แวะนะครับผมเราจะตรงเข้าไปที่โกเบเลยนะฮะ
อืม
เพราะเราจะไปกินเนื้อกัน
เนื้อ
โอเคเดี๋ยวเราเดินนะฮะเดินทะลุอุโมงค์มานิดนึงนะครับผมจุดจอดรถอยู่ด้านบนแล้วเราก็ค่อยๆทยอยเดินลงมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเห็นหรือเปล่า
อืม
เนาะโอเค เข้ามาแล้วนะฮะด้านใน
แล้วมันจะมีเสมือนแบบเป็นแก้วๆด้วยนะ
อืมโอ้ยแต่มันสั่นอะ
เออ
<laughs> ก็คือด้านบนเนี้ยคือเป็นถนนนะฮะเป็นสะพานที่รถวิ่ง ส่วนตรงนี้คือเราเดินลงมาชมเฮ้ยแต่ก็สวยดีนะถ่ายออกมาแล้วสวยดี นี่นะครับผมวันนี้โตโยโกอิน ชิโนมิยะนะครับผมก็ถือว่าเป็นใจกลางเมืองเลยห้องก็ ยิ่งใจกลางเมืองก็จะยิ่งจิ๋วนะฮะแต่ก็ไม่ได้แย่โอเคอยู่ฮะ แล้วก็ก็ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่สำคัญคือมีอาหารเช้าด้วยนะฮะ นี่ นะครับผมนี่ก็กระจก แล้วก็ด้านในนะฮะวิวด้านล่างก็ วิวเมืองทั่วไปนะครับผมโดยปกติ นะฮะ โอเคนะ ไปเดี๋ยวเราไปคืนรถกันก่อนต้องคืนรถแล้วนะจ๊ะ
เอะต้องเอาอะไรไปไหมนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูโชนะครับผมก็จะเป็นร้านที่ อ่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมก็จะมีพวกคุโรเกะวากิวอะไรพวกนี้ด้วยอยู่ในเมืองโกเบแต่ส่วนสเต็กเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินในวันพรุ่งนี้อันนี้เป็น trick เลยถ้าเกิดท่านไหนอยากจะกินในราคาที่ย่อมเยาหน่อยเนี่ยให้เลือกเป็นมื้อกลางวันเพราะว่ามื้อกลางวันเนี่ยราคาจะถูกกว่ามื้อเย็นนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าน่ากินไหมว้าว นี่นะฮะความดีของที่นี่ก็คือถึงไม่มีซุปดำแต่มีซุปหม่าล่านะฮะ แล้วก็อันนี้ผักนะครับผมแล้วนี่เนื้อมาแล้วนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน เยนต่อคนนะครับผม ห้าพัน เยนต่อคนเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดู ตอนที่ซุปยังไม่ร้อนนี่แหละของดีนะฮะ ร้านที่อยู่ใกล้ๆกับร้านออนยาไส้นะครับผมออนยาไส้ก็ดังในหมู่คนไทยอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นร้านที่อาจจะยัง ไม่ค่อยฮิตมากแต่มีคนไทยมันมีคนไทยเนาะ
อืมเห็นได้ยินเสียงคนไทยมาเลย
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะฮะ นี่มาแล้วเนื้อไม่ต้องสุกมากนะฮะเท่านี้พอโอ้โห อืม อืม เนื้อหอมมาก อร่อยมากที่รักชอบแน่นอน บอกเลย very good
กินกับคอนสึก่อนใช่ไหม
ใช่ เนี่ยโหเนื้อ หน้าตาดีมาก ว้าว <laughs> มันดีอ่ะ
เนื้อดีมาก
อืม
อืมนุ่มมาก
ก็น่าจะดีแหละเพราะเนื้อราคาเท่าโมโม่เลย
อืม
<laughs> นะครับผมก็โมโม่ญี่ปุ่นนะโมโม่ที่โตเกียวโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยกินมีอันไหนมาอัปเดตก็เดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวลองซุปหม่าล่ากันบ้างหม่าล่าให้ดีต้องจิ้มกับงา นี่หม่าล่านะครับผม อืม
เนี่ยเสียงคนไทย
หม่าล่าอาจจะไม่ได้แบบเข้มข้นเหมือนบ้านเรานะแต่ว่า ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหม่าล่าเนี่ยหายคิดถึงแน่นอน อืมดีฮะ แนะนำราคาสมเหตุสมผลนะฮะไปอีกไปอีกอันนี้สองชิ้นรวบเลย อืม ถือว่า คิดไม่ผิดที่เลือกร้านนี้ฮะมาลองหมูกันบ้างนะฮะ คือเรามีน้ำจิ้มสุกี้จากไทยมาด้วยนะฮะก็เลย <laughs> ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่นะฮะหมูเขาจะเป็นหมูน่าจะเป็นสันนอกสันนอกนะไม่ใช่สันคอมันมันจะไม่ได้เยอะมากแต่หมูต้องสุกนะฮะกินดิบไม่ได้ เดี๋ยวเป็นโรคหูดับ
ทุกคนก็อยากเหมือนกัน
อะอะไรนะ
<laughs>
<laughs> ลองกินกับ original เขาก่อนนะฮะหมูกับพอนสึ หมู น้ำซุปของเขาจางๆ บางๆ อร่อยมาก อืม หมูนุ่มมาก แต่เนื้อนุ่มกว่า เนื้อนุ่มสุด นอกจากนั้นนะฮะ เราจะมีในส่วนของตัวซีฟู้ดด้วย ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมนะฮะ กุ้ง ปลาหมึกต่างๆเนี่ย รวมถึงไข่ดิบอะไรพวกนี้สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้ด้วย โดยที่รวมอยู่ในราคานี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ กินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับผม
สองชั่วโมง
นะฮะสุดยอดมากๆ แนะนำนะฮะ ร้านชาบูโช อืม
สนใจจองโรงแรม ตั๋วรถไฟ แพ็กเกจทัวร์ และจัดกรุ๊ปส่วนตัว ติดต่อ Daily Holiday Travel and Service โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด หกสองแปดสอง หรือ ไลน์ แอด แอทไซน์ Daily Holiday